ท่านมนพรเจริญศรีเชิญนะ
ท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันมนพรเจริญศรี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดนครพนมพรรคเพื่อไทยค่ะ ท่านประธานที่เคารพคะ ฉันต้องถือโอกาส ในสภาแห่งนี้กราบขอบพระคุณท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่ท่านได้เดินทางไปเปิดงานนมัสการพระธาตุพนม เมื่อวันจันทร์ที่ สิบแปด ที่ผ่านมา สร้างความปลาบปลื้มและก็ยินดีให้แก่พี่น้องชาวจังหวัดนครพนม และก็จังหวัดใกล้เคียง รวมทั้งพี่น้องฝั่งสปปลาวด้วยขอถือโอกาสค่ะกราบขอบพระคุณมาอย่างสูงเป็นณโอกาสนี้ค่ะ วันนี้ดิฉันได้มีคำร้องจากคณะครูอาจารย์ ผู้ปกครอง นักเรียน โรงเรียนบ้านหนองเทา ตำบลหนองเทา อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม สังกัดสำนักงานเขต การศึกษาประถมศึกษานครพนม เขตที่สอง โรงเรียนแห่งนี้มีนักเรียนประมาณ สี่ร้อย คน เปิดสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลหนึ่งไปจนถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม มีจำนวน สิบสาม ห้องเรียนค่ะมีปัญหาและความจำเป็นเรื่องของโรงอาหาร ขณะที่มีนักเรียนจำนวนมากมายขนาดนี้ โรงเรียนไม่มีโรงอาหารแต่อย่างใด ได้แต่มีการจัดกฐินและก็จัดผ้าป่า ได้มาสร้างโรงอาหารชั่วคราว แล้วทางผู้อำนวยการโรงเรียนก็บริหารจัดการโดยแบ่งช่วงนักเรียนให้มีพักเที่ยงอยู่สองช่วง ช่วงแรกก็คือ สิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงเช้า แล้วก็เที่ยงเพื่อจะได้มีที่นั่งสำหรับทานอาหารอย่างพอเพียงในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้ทำเรื่องคำขอมายังกระทรวงศึกษาธิการโดยบรรจุอยู่ในแผนลำดับที่หนึ่ง แต่ก็ไม่ได้รับการจัดสรรแต่อย่างใด มาในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ฉันต้องถือโอกาสกราบเรียนท่านประธานสภาไปยังรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องได้จัดสรรงบประมาณในการก่อสร้างให้กับโรงอาหารจำนวน สามร้อย ที่นั่งให้กับโรงเรียนดังกล่าวต่อไปด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ